สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ NTP Wealth Podcast Podcast ที่จะพาคุณเข้าใจประกันชีวิตแบบไม่ต้องใช้ศัพท์ยาก
ไม่ขายของแต่เล่าเรื่องจริงที่ทุกคนควรรู้ เพราะชีวิตมันไม่แน่นอน แต่การวางแผนเราเริ่มได้เลยครับ
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ วางแผนครอบครัวอย่างมั่นคง ตอนที่ 8 วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนได้ยินแล้วอาจจะปวดหัว นั่นคือเรื่องภาษี
ใช่ค่ะ แต่วันนี้เราจะมาทำให้เรื่องภาษีฟังดูน่าสนใจกว่าเดิม เพราะเราจะมาดูกันว่า การใช้ประกันชีวิตสามารถช่วยลดภาษีได้อย่างไร แล้วครอบครัวจะได้ประโยชน์ยังไง
เอาจริง ๆ นะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าเรื่องภาษีมันเป็นเรื่องของคนรวยเท่านั้น แต่ความจริงแล้ว คนเงินเดือนธรรมดาก็สามารถวางแผนภาษีได้เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ แล้วที่สำคัญคือการวางแผนภาษีไม่ใช่การหลีกเลี่ยงภาษีนะคะ เป็นการใช้สิทธิประโยชน์ที่กฎหมายให้มาอย่างถูกต้องเท่านั้นเอง
เริ่มจากพื้นฐานก่อนครับ ประเทศไทยเรามีภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา โดยคนที่มีรายได้ตั้งแต่ 150,000 บาทต่อปีขึ้นไป ต้องเสียภาษี
ด้วยอัตราภาษีจะเป็นแบบขั้นบันไดค่ะ เริ่มต้นที่ 5%แล้วขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงสูงสุด 35%สำหรับคนที่มีรายได้เกิน 5 ล้านบาทต่อปี
นี่แหละครับที่ทำให้หลายคนตกใจ ถ้ารายได้เยอะก็ต้องเสียภาษีเยอะตาม ยิ่งรวยยิ่งเสียภาษีเยอะ เหมือนกับเกมเลเวลสูงๆ ยิ่งเลเวลสูง monster ยิ่งแกร่ง
5%เปรียบเทียบได้ใจความเลยค่ะ แต่ข่าวดีก็คือเรามี item ที่ช่วยลด damage จาก monster ตัวนี้ได้ นั่นคือการลดหย่อนภาษี
การลดหย่อนภาษีมีหลายประเภทครับ เช่น ค่าลดหย่อนส่วนตัว ค่าลดหย่อนคู่สมรส บุตร พ่อแม่ ประกันสุขภาพ เงินบริจาค และที่เราจะเน้นวันนี้คือประกันชีวิต
ตอนนี้การลดหย่อนภาษีด้วยเบี้ยประกันชีวิตสามารถลดได้สูงสุด 100,000 บาทต่อปีค่ะ แต่ต้องเป็นประกันชีวิตที่มีเงื่อนไขตามที่กฎหมายกำหนด
เงื่อนไขหลักๆ คือต้องเป็นประกันชีวิตที่จ่ายเบี้ยประกันอย่างน้อย 10 ปี และเป็นประกันแบบมีการสะสมเงินหรือแบบสะสมทับ
มาดูตัวอย่างการคำนวณกันค่ะ สมมุติคุณมีรายได้ 600,000 บาทต่อปี ถ้าไม่มีการลดหย่อนอะไรเลย ก็ต้องเสียภาษีประมาณ 42,500 บาท
แต่ถ้าเอาเบี้ยประกันชีวิต 100,000 บาทมาลดหย่อน รายได้ที่ต้องเสียภาษีจะเหลือ 500,000 บาท ทำให้เสียภาษีลดลงเหลือประมาณ 27,500 บาท
หมายความว่าประหยัดภาษีได้ 15,000 บาทเลยค่ะ ซึ่งถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของเบี้ยประกัน ก็คือได้ส่วนลด 15%ทันที
นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการลงทุนที่มี tax benefit
ค่ะ
คุณได้ทั้งความคุ้มครอง ได้เงินสะสม แล้วยังประหยัดภาษีอีกด้วย
แต่อย่าเพิ่งตื่นเต้นมากนักนะคะ เพราะประกันแต่ละประเภทจะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน วันนี้เราจะมาดูกันว่าประเภทไหนเหมาะกับใคร
ประกันชีวิตที่ใช้ลดหย่อนภาษีได้มีหลายประเภทครับ เริ่มจากประกันแบบสะสมทับหรือที่เรียกกันว่า endowment
ประกันแบบนี้จะมีทั้งส่วนความคุ้มครองและส่วนการออม โดยเมื่อครบกำหนดจะได้เงินคืนพร้อมผลตอบแทน คล้ายๆ กับการฝากเงินธนาคารแบบมีประกัน
ข้อดีคือเหมาะกับคนที่ชอบความปลอดภัย รับประกันได้เงินคืนแน่นอน แต่ข้อเสียคือผลตอบแทนค่อนข้างต่ำ ประมาณ 3-4%ต่อปี
ประเภทที่ 2 คือประกันแบบ Unit Link หรือประกันที่เชื่อมโยงกับการลงทุน
อันนี้น่าสนใจครับ เพราะเงินส่วนหนึ่งของเบี้ยประกันจะไปลงทุนในกองทุนทำให้มีโอกาสได้ผลตอบแทนสูงกว่า แต่ก็มีความเสี่ยงมากกว่าด้วย
เหมือนกับการเล่นหุ้นผ่านประกันค่ะ วันดีได้เยอะ วันไม่ดีก็แบบว่าอย่าดูยอดเงินอย่าดูยอดเงิน
แต่ถ้าเป็นคนหนุ่มสาวที่มีเวลาลงทุนยาว Unit Link อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดี เพราะในระยะยาวผลตอบแทนมีโอกาสสูงกว่า
ประเภทที่ 3 คือประกันแบบ Whole Life หรือประกันตลอดชีพ
อันนี้ให้ความคุ้มครองตลอดชีพ และมีการสะสมเงินด้วย เหมาะกับคนที่ต้องการความมั่นคงและวางแผนระยะยาว
แล้วก็มีประกันแบบ Universal Life ที่ให้ความยืดหยุ่นในการจ่ายเบี้ยประกัน สามารถปรับเปลี่ยนจำนวนเงินเอาประกัน และเบี้ยประกันได้
เอาละครับ ตอนนี้มาดูกันว่า จะเลือกประกันยังไงให้เหมาะกับแต่ละครอบครัว
สำหรับครอบครัวหนุ่มสาว อายุ 25-35 ปี เพิ่งแต่งงานหรือมีลูกเล็ก ควรเน้นเรื่องความคุ้มครองเป็นหลัก
ใช่ครับ ช่วงนี้รายได้ยังไม่เยอะมาก แต่ความรับผิดชอบเยอะ ควรเลือกประกันที่เบี้ยไม่แพงเกินไป แต่ให้ความคุ้มครองสูง
แนะนำประกันแบบ Term Life ผสมกับ Endowment เล็กน้อย เพื่อให้ได้ทั้งความคุ้มครองและสิทธิลดหย่อนภาษี
สำหรับครอบครัววัยกลางคน อายุ 35-50 ปี รายได้เริ่มมั่นคง ควรเน้นการสะสมทับมากขึ้น
ช่วงนี้สามารถพิจารณา Unit Link หรือ Universal Life ที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่า แล้วยังได้สิทธิลดหย่อนภาษีเต็มจำนวนด้วย
ส่วนครอบครัววัยเกษียณอายุ 50 บวก ควรเน้นความปลอดภัยและสภาพคล่อง เลือกประกันแบบ Whole Life หรือ Endowment
แล้วอย่าลืมนะคะว่าการเลือกประกันไม่ใช่แค่ดูแต่เรื่องภาษี ต้องดูความต้องการของครอบครัวด้วย
ถูกต้องครับ ต้องถามตัวเองก่อนว่า ถ้าหัวหน้าครอบครัวเกิดอะไรขึ้น ครอบครัวต้องการเงินเท่าไหร่เพื่อดำรงชีวิตต่อไป
กฎสำรูมีว่าเงินเอาประกันชีวิตควรเป็น 5-10 เท่าของรายได้ประจำปี เช่น ถ้ารายได้ปีละ 500,000 บาท ควรมีประกัน 2.5-5 ล้านบาท
แต่ถ้าเงินไม่พอที่จะซื้อประกันแพงๆ ก็อย่าเครียด สามารถแยกซื้อประกันคุ้มครองกับการออมแยกกันก็ได้ เช่น ซื้อประกัน Term Life ราคาถูกสำหรับความคุ้มครอง แล้วเอาเงินที่เหลือไปออมใน RMF หรือ SSF ก็ได้สิทธิลดหย่อนภาษีเหมือนกัน
เอ๊ะ ใช่แล้วค่ะ RMF กับ SSF ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันนะ โดยเฉพาะ SSF ที่ให้ลดหย่อนได้สูงสุด 200,000 บาทต่อปีเลย
แต่ข้อแตกต่างคือ RMF กับ SSF จะมีข้อจำกัดในการถอนเงิน ส่วนประกันชีวิตบางแบบสามารถกู้เงินได้เมื่อจำเป็น
ตอนนี้มาดูกันว่านอกจากลดหย่อนภาษีแล้ว ยังมีประโยชน์อื่น ๆ ของการวางแผนภาษีด้วยประกันอีกไหม
มีครับ ประโยชน์ใหญ่อีกข้อคือเรื่องการวางแผนภาษีมรดก เพราะเงินจากประกันชีวิตจะได้รับการยกเว้นภาษีมรดกในวงเงินหนึ่ง
ใช่ค่ะสำหรับทายาทแต่ละคนจะได้รับยกเว้นภาษีมรดกจากประกันชีวิต 10 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเยอะมากสำหรับคนธรรมดา
แล้วก็ข้อดีอีกข้อคือ กระบวนการจ่ายเงินประกันจะเร็วกว่าการแบ่งมรดกแบบปกติทำให้ครอบครัวมีเงินใช้ในช่วงวิกฤตได้เร็วขึ้น
อีกประโยชน์หนึ่งที่หลายคนไม่รู้คือ เงินในประกันชีวิตจะปลอดจากการบังคับคดีในบางกรณี ช่วยปกป้องทรัพย์สินของครอบครัวด้วย
แต่เราต้องระวังข้อผิดพลาดในการวางแผนภาษีด้วยนะคะ อย่าไปเลือกประกันแค่เพื่อลดภาษี โดยไม่ดูความเหมาะสม
ข้อผิดพลาดแรกคือ ซื้อประกันเกินความสามารถ เพื่อให้ได้ลดหย่อนเต็มจำนวน จนกระทั่งกระทบกับค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
ข้อผิดพลาดที่ 2 คือ ไม่อ่านเงื่อนไขให้ดี บางประกันอาจมีค่าธรรมเนียมสูง หรือมีข้อจำกัดในการถอนเงิน
แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าการลดหย่อนภาษีมันเป็นเรื่องที่มีเงื่อนไข ต้องจ่ายเบี้ยประกันอย่างน้อย 10 ปี ถ้าเลิกก่อนอาจจะต้องคืนสิทธิลดหย่อนที่เคยได้
เทคนิคที่ดีคือให้แบ่งการซื้อประกันเป็นช่วงๆ อย่าซื้อครั้งเดียวเยอะเกินไป เพื่อให้มีความยืดหยุ่นในการปรับแผน
แล้วก็ควรทบทวนแผนประกันอย่างน้อยปีละครั้ง เพราะสถานการณ์ชีวิตเปลี่ยนความต้องการก็เปลี่ยนตาม
อีกเทคนิคหนึ่งคือการกระจายประเภทประกัน ไม่ใส่ไข่ไว้ในตะกร้าเดียว บางส่วนเป็นประกันแบบปลอดภัย บางส่วนเป็นแบบลงทุน
สำหรับคนที่รายได้ไม่แน่นอน เช่น ฟรีแลนซ์หรือผู้ประกอบการ ควรเลือกประกันที่มีความยืดหยุ่นในการจ่ายเบี้ยประกัน
เพราะบางปีรายได้เยอะก็สามารถจ่ายเบี้ยเยอะเพื่อลดภาษี บางปีรายได้น้อยก็ลดเบี้ยลงได้
ที่สำคัญคือ อย่าให้การวางแผนภาษีไปบดบังเป้าหมายหลักของการทำประกัน นั่นคือการดูแลครอบครัว
ใช่ครับ ประโยชน์จากการลดภาษีมันเป็นแค่โบนัสเท่านั้น เป้าหมายหลักคือการมีเงินใช้เมื่อเกิดเหตุร้าย หรือมีเงินสะสมเมื่อเกษียณ
เรามาดูตัวอย่างการวางแผนสำหรับครอบครัวตัวอย่างกันค่ะ สมมุติครอบครัวคุณสมชาย อายุ 35 ปี รายได้ 800,000 บาทต่อปี
เขาควรมีประกันชีวิตประมาณ 4-8 ล้านบาท โดยสามารถแบ่งเป็น Term Life 5 ล้านบาท เบี้ยประกันประมาณ 15,000 บาทต่อปี
แล้วซื้อ Endowment หรือ Unit Link อีก 1 ล้านบาท เบี้ยประกันประมาณ 80,000 ถึง 100,000 บาทต่อปี เพื่อใช้ลดหย่อนภาษี
วิธีนี้จะได้ความคุ้มครองรวม 6 ล้านบาท แต่จ่ายเบี้ยรวมแค่ประมาณ 100,000 บาทต่อปี แล้วได้ลดหย่อนภาษีด้วย
สุดท้ายนี้อยากเตือนว่าการวางแผนภาษีเป็นเรื่องที่ซับซ้อน ถ้าไม่แน่ใจควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ
ไม่ว่าจะเป็นนักวางแผนการเงิน ที่ปรึกษาประกัน หรือนักบัญชี ที่สำคัญคือต้องหาคนที่ซื่อสัตย์และมีความรู้จริง ๆ
อย่าไปเชื่อคำโฆษณาที่ว่าลดภาษีได้ 100%หรือรับประกันผลตอบแทน 10%ต่อปี เพราะไม่มีการลงทุนไหนที่ไม่มีความเสี่ยง
แล้วที่สำคัญคือ ต้องอ่านเอกสารประกันให้ดี เข้าใจเงื่อนไขทุกข้อ อย่าเซ็นชื่อโดยไม่เข้าใจ
เพราะประกันชีวิตเป็นสัญญาระยะยาว อาจจะต้องจ่ายเบี้ยประกันนาน 10-30 ปี ถ้าเลือกผิดจะเสียใจทีหลัง
และอย่าลืมนะครับว่า การลดภาษีด้วยประกันเป็นแค่เครื่องมือหนึ่งในการวางแผนการเงิน ยังมีเครื่องมืออื่น ๆ อีกเยอะ
เช่น การลงทุนใน IMF SSF กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือแม้แต่การซื้อบ้านก็ได้สิทธิลดหย่อนภาษีเหมือนกัน
ที่สำคัญคือต้องมองภาพรวมของการวางแผนการเงินครอบครัว ไม่ใช่แค่มองเรื่องลดภาษีอย่างเดียว
เอาละครับ วันนี้เราได้คุยกันเรื่องการวางแผนภาษีด้วยประกันชีวิต หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ
ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่า การลดภาษีเป็นเรื่องดี แต่อย่าลืมเป้าหมายหลักคือการดูแลครอบครัวให้มีความมั่นคงทางการเงิน
จำไว้นะคะว่า ประกันที่ดีที่สุดคือประกันที่เหมาะสมที่สุดกับตัวเรา ไม่ใช่ประกันที่ลดภาษีได้มากที่สุดนะ
แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ ในหัวข้อ ถ้าคนในครอบครัวเป็นอะไรขึ้นมา จะเตรียมเงินยังไง อย่าลืมติดตามกันนะครับ
สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนวางแผนการเงินอย่างชาญฉลาด แต่อย่าลืมใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด subscribe และแชร์ให้คนที่คุณรัก
เพราะบางครั้งการวางแผนเล็กๆ วันนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคนไปตลอดกาล
ทักเรามาได้ที่ Facebook และ Line OA แล้วพบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ